ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาผ่าหัวฮกหลงแยกกอนะคะ อันนี้เราก็จะตัดแบ่งกอนะคะ แล้วก็นำไปใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์เราก็เป็นมีดนะคะ อันนี้มีดก็ได้ชุบแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นเลยนะคะ เราก็จะหั่นตามรอยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแบ่งระหว่างต้นนะคะ อันนี้ก็มี4ต้นนะคะ เราก็จะตัดเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหัวเขานะคะ นี่ อันนี้ก็น่าจะโดนตัดมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะนำไปปลูกลงในกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ดินปลูกก็จะเป็นเราก็จะใส่มีดินแกบดำนะคะ ดินแกบดำผสมพีทมอสนะคะ แล้วก็มีเราก็ได้โรยออสโมโคสไปบางส่วนแล้วนะคะ ค่ะ เราก็มาปลูกกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเลือกกระถางนี้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ รากเขาก็กำลังสวยเลยนะคะ เราก็จะเติมดินลงไปนะคะ ดินเราก็ผสมเองนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดอันต่อไปเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกอใหญ่นะคะ หัวเขาก็จะใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีงอกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อใหม่ที่เขาจะงอกขึ้นมานะคะ เนี่ย ตรงนี้สังเกตดูดีๆจะมี2หน่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่กระถางใหญ่นะคะ นี่ เราก็จะวางลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นำดินนะคะ มากลบ รากเขานะคะ ต้นนี้ก็เราก็ได้มาในราคา 200 บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ ถูกมากๆเลยนะคะ เราก็นำมาปลูกไว้ได้ประมาณ1 เดือนนะคะ เราก็เลย เอามาแยกกอนะคะ เพราะว่า เขาก็มีกอใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ เขาก็แตกกอได้เร็วด้วยนะคะ เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เรา ตัดนะคะ อันนี้ก็มาดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้รากกำลังสวยเลยนะคะ หน่อก็มี 2-3 หน่อนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ